อัปเดตกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของ Room Service News ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาที่ภาพยนตร์ที่ทุกๆคนรอคอยเลย Fast and Furious เจ็ด
อืม
นั่นเองนะคะก็มีหลายคนค่ะก็ได้แอบดูแล้วนะคะภาพแรกที่ได้เปิดเผยออกมาเดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่านะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อืม
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะอย่างสุดอลังการเลยค่ะสำหรับงานเปิดตัว trailer แรกนะคะของภาพยนตร์ภาพยนตร์แอคชั่นในดวงใจค่ะของคนรักความเร็ว Fast and Furious เจ็ด ค่ะที่ต้องชะงักแล้วก็เลื่อนการถ่ายทำเนี่ยไปนานเลยนะคะจากการเสียชีวิตอย่างกระทันหันค่ะของ Paul Walker นักแสดงนำของเรื่อง ซึ่งก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งตารอคอยอย่างมากของแฟนๆนะคะเพราะว่าจะได้เห็นและก็ได้ดูการเป็นเรื่องสุดท้ายที่พอลเนี่ยได้ฝากผลงานการแสดงเอาไว้ค่ะ งานเปิดตัวนะคะ Trailer Fast and Furious เจ็ด นั้นจัดได้ว่าอย่างยิ่งใหญ่เลยไม่แพ้กับงานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเหล่านักแสดงนำของเรื่องเนี่ยตบเท้ามาร่วมกันอย่างมากมายที่ Universal Studio ในฮอลลีวูดนั่นเอง ก็ไม่ว่าจะเป็นวินดีเซลก็มานะคะหรือว่าไมเคิลโรดริเกสนะคะก็มาเช่นเดียวกัน ซึ่งวินเองนะคะก็ได้กล่าวถึงพอลวอลเกอร์ว่าเป็นเทวดาคนพิเศษของเขาอีกด้วยค่ะ
Get low when the whistle go.
Now we talk. Daddy's gotta go to work.
This is a world that doesn't play by your rules.
แล้วก็ภาคที่ เจ็ด นี้นะคะจะเป็นภาคสุดท้ายค่ะที่ Paul Walker เนี่ยมาเป็นนักแสดงนำค่ะ แต่ก็ยังไม่มีการ confirm นะคะว่าตัวแสดงของเขาตัวละครของเขาเนี่ยจะมีการสานต่อไปหรือไม่ หลังจากที่ได้น้องชายของเขาเนี่ยมาแสดงแทนนะคะแทนที่เพื่อเติมเต็มในฉากที่ยังถ่ายทำไม่เสร็จ ส่วนตัวร้ายในภาคนี้เนี่ยก็ได้ดาวบู๊นะคะอย่างเจสัน สเตแทมนะคะมารับบทวายร้ายคนใหม่ของเรื่อง แล้วก็ยังมีดาวบู๊ชาวไทยค่ะ คุณจาพนมนั่นเองร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้อีกด้วย โดยตอนนี้เนี่ยหนังเนี่ยได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อใหม่อย่างเป็นทางการนะคะว่า Furious เจ็ด นั่นเอง แล้วก็มีกำหนดฉายนะคะในเดือนเมษายนปี สองพัน เอ่อปีหน้า สองพันสิบห้า นั่นเองค่ะ
อืม อือฮึ
แหมมาหมดเลยมีวินดีเซลมีเอ่อมิเชลด้วย
ค่ะ เออพลาดไม่ได้จริงๆ
นะก็น่าดูมาก ค่ะ
รอติดตามกันนะคะ มาถึงช่วง